เบิ่งพี่น้อง ดูมันออกมาข้างนอก เข้าบ้านเลย ไอ้ถุงน้ำ ไอ้หลง ไอ้โชคดี ไอ้อ้วน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ไปเข้าบ้านเลย ไปเลย เดิน ไป โอ้ยเนาะ ไปเลย ไปเลย เข้าบ้าน ไปเลย ไอ้โชคดี ไปเลย เข้าบ้าน เข้าบ้านบัดเดี๋ยวนี้ โน่น ไอ้โน่นนะ ไม่ทันเพื่อน แต่อยากมากับเพื่อน นั่น เห็นไหม ไม่จบไม่สิ้น แวะหน้าแวะหลัง ไอ้ถุงน้ำอ่ะ นี่ไอ้หลงหลง อ่ะ กินหญ้าต่อไป เออ ขอให้กูได้เดิน ขอให้กูได้กินหญ้า เออ โอ้ โน่นไปขี้ มาตั้งนานมึงไม่ขี้ มึงเพิ่งจะมาขี้ ไอ้อ้วน เออ ไอ้นี่ ไอ้ถุงน้ำนั่นนะ นี่ ไปแล้ว โน่นก็ไปแล้ว ไอ้โชคดีก็ไปแล้ว โน่นเดินดวมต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 วมไปแล้ว เออ เห็นไหม เห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมนะ เห็นคุณโชคดีไหม อันนี้ก็ไอ้อ้วนเนี่ย เออ สุดยอดเลยพวกนี้เนี่ย ถ้ารวมกลุ่มกันแล้วหาเรื่องชาวบ้านเนี่ย เนี่ย ไปเดินหลงเข้าบ้าน ไอ้อ้วนเข้าบ้านเลย ไปเลย ไปเลย อยากโดนไม้ไหม เออ ไม่สน ไอ้นี่มันพูดยาก ปากเปียกปากแฉะ เออ เดิน เดินไปให้หมดเลย มา เดินมา กลับเข้าบ้านเลย ถุงน้ำ อุตส่าห์มาอยู่กลาง อยู่ทุ่งอยู่ดง อยู่กลางทุ่งกลางดง แล้วก็ยังมาวุ่นวายอีก เออ ไปเลยไอ้อ้วน เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านไหม ไม้ ไม้ ไม้นั่นนี่ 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 เข้าบ้านไหม อยากจะโดนไม้ไง เข้าบ้านไป เดิน ไอ้นี่แหละ ไอ้ตัวนี่ ไอ้ตัวนี่ มันไม่ได้กลัวไม้นะนี่ ถือไม้ขู่มัน มันก็ไม่ได้กลัวนะ เออ ไอ้นี่แหละ ไอ้ตัวที่มันแบบหาเรื่องชาวบ้านนี่คือไอ้นี่ เออ พร้อมที่จะแบบเผลอเมื่อไหร่ ไปเดิน เพราะเมื่อไหร่มันจะอันนี้ทุกเมื่อเลยนี่ ไปเลย เดินไป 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 โน่น ไอ้โน่นอีกตัวหนึ่งโน่น ทำเป็นเหงียมเหงียมเจียมเจียมนั่นนะ โชคดีนะ อยู่คนละฝั่ง ฝั่งนี่ไง เนี่ย ฝนไม่ตกนะครับพี่น้อง แล้ง แล้งชิบหายเลย ไปเลย สองตัวเองอะ ถุงน้ำ ไอ้หลง เดิน ถุงน้ำก็เริ่มแข็งแรงแล้ว เริ่มเดินได้แล้ว แต่มันเดินออกมาไกลไป ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ตัวที่จะแบบหาเรื่องชาวบ้านเนี่ย ไป ไม่เอา คือถ้ามันกัดไม่ตายก็ไม่ว่าหรอก มันกัดแล้วมันกัดตายไง ก็คือถ้ามันกัดแล้วมันรุมจนตายไง มันไม่เหมือนหมาบ้านทั่วไปที่กัดแล้วก็กัดแบบธรรมดา กัดแล้วมันก็สะบัดสะบัดสะบัด ไปเลย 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 สะบัดจนเอาจนตายอะ มันไม่ตายมันก็ไม่หยุดนะ มันต้องเอาให้ตายอะ มันถึงจะหยุดนะ พวกหมาพวกนี้ ไอ้ถุงน้ำมันก็ไม่ได้กัดให้ตายนะ ไอ้ถุงน้ำเนี่ยมันก็กัดธรรมดา กัดเงียบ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 ธรรมดา แต่ไอ้สามตัวนี้ดิ คือมันได้เลย มันได้ไอ้โชคดีมาไง มันเลยกัด เวลากัดแล้วมันก็ต้องกัดให้มันตายไปเลยนะ ขึ้นเข้าบ้านเลยถุงน้ำเอ้ย ไปถุงน้ำ อ้วนเข้าบ้านเลยอ้วน อันนี้ก็เซาะจนไม่รู้จะเซาะยังไงแล้วเนี่ย ฝนก็ไม่มาสักที ฝนดูสิเนี่ย ครึ้มนะ ครึ้มนะ แต่ไม่ตก ครึ้มอย่างนี้ตลอดเลย เมื่อวานก็ครึ้มอย่างนี้ แต่ไม่ตก ทำไมรัฐบาลมันรู้ว่ามันแล้งตอนนี้ ทำไมรู้ว่ามันมีเมฆมีอะไร ทำไมมันไม่ทำฝนเทียมลงมาเลยวะ เบื่อหน่าย รู้ว่ามันมีเมฆอยู่ รู้ว่ามันแล้งอยู่ ก็แทนที่จะ มันเป็นเอลนีโญอยู่ ก็แทนที่จะใช้ฝนเทียม มาบินปล่อยฝนเทียมหน่อยนี่ ฝนก็ไม่ตก ไม่ตกจริงๆ อะเนี่ย เนี่ยเมื่อวานก็รินปรอยๆ พอดินมีน้ำเจิ่งแค่เนี้ย เมื่อวันก่อนนั่น อันนี้ที่มันเจิ่งเนี่ยไม่ใช่อะไร มันเป็นดินเหนียว มันเป็นดินหินนะครับนะ โอ้โห ตรงนี้ว่าจะมาขุดเอาดินใส่ทีไรก็ไม่ได้เอามาขุดสักทีเลย หลุมเบ้อเริ่มเลย อ้าว เข้าบ้านได้แล้วลูก ไป <coughs> โอ้ ลิ้นก็เป็นกลางพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแข้วมาก็ลิ้นก็เป็นกลาง <coughs> ระบมไปเบิด เข้าบ้านเลยลูก เข้าบ้านเลย นั่น สองผัวเมียเขาอยู่ด้วยกัน งองแงง งองแงง งองแงงอ่ะ กินหญ้าด้วยกัน เออ สองผัวเมียเขา เนี่ย ไอ้นี่ก็เดิน เดี๋ยวก็ตกบ่อเนี่ย เดี๋ยวก็ตกบ่อเนี่ย เออ ไอ้นั่นก็ อันนี้ ไอ้นั่นก็กับเมียเขา เออ ไอ้นี่ก็อยากจะไปเล่นกับเขา เออ โอเคนะครับนะ เออ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่เข้ามารับชมรับฟัง เออ ขึ้นบ้านแล้วโน่นนะ สอดรู้สอดเห็นนิวนะ ถ้าฮักก็กดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตาม โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ช่องแสบแสบหมาสอดรู้นะครับนะ เออ นะ ขี้ตาออกลอกอยู่นะ ตื่นเช้ามาบ่ทันได้ล้างขี้ตาอยู่นี่ มาแล้ว ออกมาแล้ว เบิ่งนี่ อ่ะ พุ้นน่ะ มันสิมาเฟีย ไม้บักกอกนี่ ไม้นี่ สิเบาะหัวเอานี่ ไม้เบาะหัวเอานี่ ไม้เบาะหัวเอานี่ แป๊มแป๊มแป๊ม ไม่เอา ไม่เฟีย มันอยากสิไปพุ้น มันอยากสิไปอันนั้น มันอยากจะไปหาไอ้พวกแสบๆ พวกนั้น เออ ไม่ไป กลับบ้าน กลับบ้าน ถ้าไม่กลับโดนไม้ ไม่กลับโดนเปี๊ยะ เดินกลับเลย ไปเดิน เออ ไปเดิน ไปดูดิ ใครมาบ้านแล้ว ไปดูดิ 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 ใครมาบ้านแล้ว โน่น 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 เออ เอา อ้วกแตกแล้ว ลูกชายผมอ้วกแตก อ้วกแตกแล้วพุ้น เออ มีฮอดบักโม่ได้ เห็นบ่ บักโม่ บักโม่หน่วยบักใหญ่เลยพุ้น แตงโม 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 ลูกโตๆ รสหวาน มีรับประทานและถูกอกถูกใจ แตงโมจินตหรามาใหม่ โอเคนะครับนะ แสบๆ หมาสอดรู้ สวัสดีครับ